เกือบเป็นอาทิตย์พี่น้อง บ่ได้เห็นแดด ยายอิงเลยออกมาถ่าย <laughs> บ้านเจ้าของ พร้อมกับแสงแดด <coughs> เพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวยายอิงสิพาไปเบิ่งอันท้องฟ้าสวยๆ พี่น้อง แต่ว่าต้นโอ๊กหน้าบ้านยังบ่ทันได้ผลิใบเด้อค่ะ เดี๋ยวยายอิงสิพาไปเบิ่งดอกดาฟาเดลที่ยายอิงลงไปให้เบิ่งเนาะ อันนี้อยู่หน้าบ้านพี่อิงเด้อ จำได้บ่พี่น้อง ที่ยายอิงมาทำความสะอาดเอาใบไม้ออกนี่ค่ะ อันนี้เป็นดาฟาเดล เป็นพันธุ์แคระเด้อค่ะ นี่ดาฟาเดลฟันหนู พันหนู พันธุ์แคระนะคะ ดอกคือกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์แคระเนาะ บาดนี้มาเบิ่งอันที่พี่อิงลงไปเมื่อช่วงประมาณ 3-4 เดือนเนาะ แล้วก็มีดอกสีม่วงๆ นี่ ดอกสีม่วงๆ นี่พี่อิงจำบ่ได้เด้อว่ามันชื่อดอกอีหยังค่ะ แต่ว่ามันเป็นดอกไม้หน้าหนาวนี่แหละค่ะ นี่ดาฟาเดลที่ยายอิงลงไว้นี่ค่ะ หลายสายพันธุ์อยู่ เริ่มออกดอกแล้วค่ะนี่ อันพันธุ์หนูพันธุ์แคระนั่นลงไว้ตั้งแต่หลายๆ ปีแล้วเนี่ย เห็นปะ อันดอกอันเนี้ย ตะมุติมิสีม่วงๆ นะพี่น้อง งามงาม นี่ แต่ดาฟาเดลอันนี้เดี๋ยวมันออกดอกหลายๆ แล้วยายอิงจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ มันสิงามงามละพี่น้องเนี่ยค่ะ ยายอิง เบิ่งสภาพบ้านยายอิง อันนี้หน้าบ้านนี่นี่พี่น้อง น้ำเต็ม น้ำเต็ม เบิ่งเด้อ โอ้ย ฝนตกอิหยังกะดอกกะเดี้ย สภาพแหม พี่น้องเอ๋ย มีแต่ฝนปีเนี่ย ฝนคักฝนแน่ เบิ่ง ยายอิงบ่ได้ออกไปเฮ็ดอิหยังดอก เพราะยายอิงมัวแต่บ่สำบาย ฮอดเป็น คุณจวดว่า อันว่ายายอิงเป็นไข้ แม่นไข้หวัดธรรมดา ยายอิงเป็นโควิดพุ้นล่ะ บ่เซาจักเทื่อ มีต้นไม้เบิ่งดู อันที่ปลูกไว้หน้าบ้าน <laughs> มาจอมาแจอยู่หน้าบ้านมันหยังเนี่ย อันนี้ห้องที่ยายอิงต่อใหม่เด้อค่ะนี่เด้อ นี่ห้องที่ยายอิงต่อใหม่เมื่อปีที่แล้วพุ้นเนาะ เนี่ยเฮ็ดใหม่ เฮ็ดขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง กว้างมาก ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย มันบ่แล้วเป็นจักเทื่อข้างใน ตอนนี้กำลังเฮ็ดห้องน้ำค่ะ รอเฮ็ดห้องน้ำเสร็จแล้ว ยายอิงก็สิปูพรมก็สิแล้วล่ะค่ะ เบิ่งด้านหน้า เอ้ย อยากให้คุณแม่ <coughs> อยากให้คุณแม่พาออกไปย่าง แต่ว่ามื้อนี้มันมีแดด ยายอิงก็เลยออกมาเบิ่งสำรวจต้นไม้ยายอิงซื่อๆ ดอกค่ะ ยังบ่ทันได้ออกไปไสดอก อยากให้แม่พาออกไปย่าง บ่พาไปดอก มาเลย ไปเลย ไปเลย ไปหาแดดเลย ไป อยากให้แม่พาออกไปย่างเด้พี่น้องเพิ่นน่ะ แต่ยายอิงน่ะบ่มีแฮงที่สิพาเขาไปย่างดอก ระวังต้นไม้แม่อีตายเด้อนั่นน่ะ ต้นไม้แม่ก็บ่ทันได้เซ็ตเด้ ไปเลย ไปหาแดดไปลูกไป ไปหาแดดดี้เด้อ ไปละ นั่นบอกไปหาแดดคือแล่นมาอยู่พี้วะ เธอ โทบี้ เธอทำอะไร บี บีบี พู้นแหล้ว พู้นน่ะ ลูกลิงกันยังว่าพี่น้อง มันบ่แม่น <laughs> มันเป็นลิงเหรอลูก เออ น้องเป็นลิง เอา เป็นลิงก็เป็น เอา เป็นลิงก็เป็น เออ เอา โซถิ่มแล้วล่ะ โซฟาสุดเนี่ย ยายอิงนี่ได้ซื้อโซฟาหนังมาไว้ละ เออ พากันนั่งรออยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวแดดสิพาไป บ่ต้องเสียงดัง ห้ามเสียงดังนะคะ โอเคนะ อ่ะ ยิ้ม smile เออ good boy good girl.